เอาละครับ ก็อยู่กับผมนะครับ XzerRock วันนี้เราก็จะพามาชมว่า MotoGP 25 เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจ ก็อันดับแรกเราไปดูตัวอย่างกันก่อนเลย
Peggy 3.
Train always as the maximum level that I can.
Speed, fights, and passion.
Always believe in myself, don't give up.
Follow your heart of racing.
So let's go for it. Starting this new adventure means achieving a new dream.
Take your risk, make some mistakes.
MotoGP is passion and big. MotoGP 25,
the heart of racing.
โอเค อันดับแรกนะครับ เปิดมา ขวาบนนะครับ มุมขวาบน อัปเดต MotoGP Class Available soon ก็คือ การอัปเดต Fairing และลายรถนะครับ จะอัปเดตภายหลัง แล้วก็ เหมือนเขาจะใช้สนาม Red Bull Ring เนี่ย ในหลายช่วงมาก ก็น่าจะทำใหม่ น่าจะมีการทำใหม่ครับ แล้วก็เรื่องเสียงของรถ ระบบเสียงของรถใหม่ เนี่ยมีเฮเลสด้วย มีเฮเลสกับ Red Bull Ring นะครับ ที่น่าจะปรับปรุงมาใหม่ รายละเอียด detail ตอนล้มนะครับ มีร่องรอยชัดเจน น่าจะคล้ายๆเดิมนะ อันนี้ แล้วก็มีสมเกียรติ จันทรานะครับ ตามหลังเบเซกี้อยู่ แล้วก็เนี่ยครับ มี motard นะครับ เป็น flat track ที่นักแข่งเขาซ้อมกัน แล้วก็อันนี้ครับ Mini GP นี่จะเป็น motard นะครับ มี Mini GP มี flat track มี motard ที่เข้ามาใหม่ อันนี้ก็คล้ายๆเดิม หลักๆก็สนามแล้วก็เสียงรถครับ ที่เปลี่ยนไป ก็ วันที่ 30 เมษายนนะครับ สำหรับเกม MotoGP 25 คาดว่าประมาณช่วงบ่าย 2 ถ้าเอาตามปกติก็ประมาณนั้นครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู เนื้อหาอื่นๆบ้าง Last Update นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ข้อมูลปกติ มาดู ส่วนแรกกัน The Official 2025 MotoGP Championship ก็เป็นการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับ และการสวมบทบาทเป็นนักแข่งที่คุณชื่นชอบ สัมผัสประสบการณ์บนรถมอเตอร์ไซค์และสนามแข่งที่เป็นเอกลักษณ์มากที่สุดของฤดูกาล ท้าทายกับนักแข่งระดับโลกนะครับ ประมาณนี้ ก็ทั่วไป หัวข้อที่2ครับ เห็นพี่มาร์คนั่งอยู่ เป็นเส้นทางสู่การเป็นตำนาน MotoGP นะครับ ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรมาก คล้ายๆเดิม แล้วก็จะพูดถึง Rider Transfer Market ก็คือนักแข่งย้ายค่ายกันในโหมดอาชีพ เหมือนกับปีที่แล้ว ต่อไปนะครับ Master Your Craft ฝึกฝนเหมือนเป็นแชมป์ด้วยการแข่งขัน Race Off รูปแบบใหม่ ขับ motard Fat Track และ minibike บนเส้นทางเฉพาะ 4 เส้นในสภาพแวดล้อมดั้งเดิม 2 แห่ง เพิ่มความฟิตให้กับ นักขับ ปลดล็อกอุปกรณ์เสริมและพัฒนาทักษะของคุณเพื่อครองสนามแข่ง ก็เป็นโหมดใหม่ มี motard Fat Track แล้วก็ minibike นะครับ แล้วก็น่าจะมีสนามเฉพาะของมัน อันต่อไป ประสบการณ์การเล่นแบบ arcade หรือแบบมืออาชีพ เดี๋ยวอันเนี้ยต้องมารอดูว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันน่าจะคล้ายๆอันเก่ามั้งที่เป็น ให้เลือกแบบ ระบบช่วยเหลืออะไรพวกเนี้ยคิดว่านะ เดี๋ยวต้องมารอดูกันครับ อันนี้ก็เป็น Rider Transfer Market ก็จะเห็นมาตินไปขี่ KTM อันนี้ก็ บอก detail นิดหน่อยครับว่า ตัวเกมปีนี้จะเปลี่ยนไปใช้ Unreal Engine 5 แล้วก็เรื่องเสียงของรถจะสมจริงมากขึ้น แล้วก็สนามจะสมจริงมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ตกแต่งหมวกกันน็อก เหมือนเดิม อันนี้ก็จะบอกว่ามีระบบแรงค์ ก็มีมาตั้งแต่ 2023 แล้ว แล้วก็มีดอกจันไว้นะครับ Cross-play ก็จะมี PlayStation Xbox แล้วก็ PC Nintendo ยังไม่รองรับนะครับ ก็ที่น่าสนใจก็คือ ในที่สุดแล้ว PC ก็สามารถเล่น Cross Platform ได้ โดยที่เมื่อก่อนนี้จะมีแค่ Xbox กับ PS นะครับที่ cross กันได้ โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องวันวางจำหน่ายกัน เนี่ยครับนับตั้งแต่ 2013 ก็จะอยู่ในช่วงใกล้ๆเดิมหมดเลยนะ ถึง 2019 ช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ 2013 ถึง 2019 แล้วก็ 20 21 22 เนี่ย เมษา แล้วก็กลับไป 23 เป็นมิถุนาอีกครั้งหนึ่ง ปีที่แล้วครับ 2024 2 พฤษภาครับ แล้วก็ปีนี้ ก็จะเป็น 30 เมษา ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูกันในร้านค้าของ Steam ก็จะมีรูป เพิ่มเติมนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็น Maverick Vinales ขี่แก๊สแก๊สนะครับ ก็ต้องรอลายรถอะไรอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง หลักๆก็คือนักแข่งย้ายค่ายกันเรียบร้อยแล้ว นี่ครับเป็น พิมาพาแม็กยามาฮ่านะครับ ลายก็ยังไม่มานะ ยังเป็นลายของ ปีที่แล้วอยู่ นี่ครับโมตาร์ด น่าสนใจมาก ไอโอกุล่าครับ กับแท็กเฮาส์ยังเป็นลายเดิมอยู่ รถก็ยังเป็นรถโมเดลปีที่แล้วอยู่นะครับ เราเฟอร์นันเดสครับ นี่ครับโมตาร์ด นี่มินิ GP ก็เหมือนกับว่ารถเนี่ยจะเป็นลายตามนักแข่งด้วยนะ ว่านักแข่งอยู่ทีมไหน มีวิงเลตด้วยนะ มาร์ค มาเกสครับ ลูก้า มารินีกับอเล็กลิน เบอร์ยามาฮ่าก็ยังเล็กเหมือนเดิมเลย รูปสุดท้ายครับ ควาตาราโร่ โอเค เดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของราคากันบ้าง ราคาใน PlayStation นะครับ ก็ 2,022 บาท ค่อนข้างแรงเลย แล้วก็ 1,700 อันนี้น่าจะเป็นของ PS4 ใช่ ของ PS4 นะครับ 1,701 บาท ในส่วนของ Epic นะครับ Epic ก็เท่ากันเลย 2,022 บาท เพราะฉะนั้นแล้ว เดาได้เลยว่า PC Steam เนี่ย ราคาเท่ากันแน่นอน แล้วก็ยังมี 2 DLC อีกนะครับ ก็จะเป็นลายรถในส่วนของ Motard กับ Mini GP เป็น DLC แยกนะครับ ก็ต้องมารอดูว่าจะขายเท่าไหร่ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นลายหมวกกันน็อก DLC ลายหมวกกันน็อกของ Off-road นะครับ ก็ต้องรอดูราคากันอีกทีหนึ่งครับ ใครชอบก็จัดได้เลยตอนวางขายนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับตอนนี้ หลักๆอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของฟิสิกส์ที่เปลี่ยนไปนะครับ พอดีได้ถามกับคนที่ได้รับตัว beta test มาเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ได้ถามเยอะนะครับ ถามแค่เรื่องฟิสิกส์ว่าเปลี่ยนไปหรือเปล่า เขาก็บอกว่าเปลี่ยนไป ก็มีวิดีโอให้เห็นบ้างครับ จากผู้ผลิตเกมเอง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ อดทนอีกนิดครับ อีก 2 เดือน เตรียมเงินให้พร้อมเลย 2,022 บาทนะครับสำหรับ MotoGP 25 อย่าลืมนะครับ 30 เมษายนไว้มาเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า